สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโจ้ครับแล้วก็
ผมเองครับศิวัตรครับมาทางนี้พอดีผมไปดูปาล์มต้นสวยมากนะฮะ
พี่ ครับศิวัฒน์จากนนท์ครับ โอเควันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนปาล์มนะครับเป็นร้อยไร่นะครับพี่ศักดิ์นะครับจังหวัด
ครับผมครับผม สุราษฎร์ธาน
สุราษฎร์ธานีมาดูตัวจริงกันเลยนะครับเสียงจริงวันนี้นะครับซึ่งนะครับหลายๆคนบอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับปาล์มเขาแทงกันเนี่ย15
ี นั่นสิ
วัน 18 วัน 1 เดือนวัน 20 วันผลผลิตก็เขาเรียกว่าไม่ได้เท่าที่ควรนะครับแต่หลังจากใช้
20 วัน 20 วันตัดครั้งหนึ่ง ครับครับ
ไบโอกรีนเทคโนโลยีกรีน
คู่นี้เลยคู่นี้เลยคู่นี้เลย
นะครับจาก15 วันลงมาเหลือ
6 วัน 6 วัน
6-7 วัน
7 วัน
โอ้โหและผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยและไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะครับ
ไม่ใส่ปุ๋ย
มาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับกับตัวเป็นๆครับพี่ศักดิ์ครับก่อนหน้านี้ครับที่จะใช้ไบโอกรีนเทคโนโลยีเนี่ยพี่ศักดิ์ใช้ปุ๋ยหรือว่าการเจริญเติบโตของต้นปาล์มเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ก็มันแคระแกนครับ
มันแค่แกรนเนาะ
แคระแกนแล้วก็มันไม่มีใบสีเขียวอย่างนี้นะ
ไม่มีใบสีเขียวนี้เลยเหรอครับ
ใบมัน
นี่เขียวนะพี่โจ
จะเหลืองนะ
อ๋อใบมันจะเหลือง
ใบจะเหลือง นี่มันเห็นไหมพอฉีดไปปุ๊บ
ครับ
ก็เขียวขึ้น
มันจะเขียว
เหมือนเราใส่ปุ๋ย เรือใบเลย
เหมือนเราใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ปุ๋ย
นี่
ครับ
เรือใบ
ที่ผ่านมาคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยพี่ศักดิ์
ครับผมเคยใช้เรือใบ แต่ว่า
อ๋อครับ
แต่ ปีนี้ผมยังไม่ใช้
ครับ
ปีนี้ผมยังไม่ได้ใช้ปุ๋ย
ปกติแล้วใช้ปุ๋ยเนี่ยครับค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเนี่ยกี่บาท
ครับ
ก็
ครับประมาณ
รอบหนึ่งก็แสนกว่าบาทครับ
รอบนึงก็แสนกว่าบาท
ครับ
กี่ไร่อะครับแสนกว่าบาทนี่กี่ไร่
ร้อยกว่าได้
ร้อยกว่าไร่แสนกว่าบาทนะครับค่าปุ๋ย
ร้อยกว่าไร่ว้าวแสนกว่าบาท
ปีก็สามรอบ
นะฮะ ครับแล้ว
ปีละ3 รอบครับ
ปีละ 3 รอบก็ถือว่า 300,000 3-4 แสน
3 4 แสน 4 แสนตั้งไว้เลย
โอ้โห
ครับ
นะ
นะครับ
ค่าปุ๋ยอย่างเดียวเนาะ
น่าใช่ครับ
แล้วยังมีค่าอย่างอื่นไหมครับ
ก็ค่าปรับวัชพืชค่า
ก็ขอบคุณ
ตัดก้าน อะไรค่าตัดก้าน
หลายๆอย่าง
ค่าแรงคนงาน
นะครับตัดแต่งค่าตัดแต่งอะไรคนนั้น
ก็ห้ามันหลายตังค์หลายแสนนะ
ใช่ใช่
ต้นทุนเนาะ
แต่เมื่อเราฉีดอันนี้รอบเดียวเห็นไหมถ้าลายก็ออกมาแล้วแล้วก็ใบก็เขียวขึ้น
ที่พี่ศักดิ์ฉีดคืออะไรครับ
เทคโนกรีนและเบลกรีนครับผม
เทคโนกรีนไบโอกรีนครับผม
นี่ตัวนี้เลยนะเอาเราเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยครับเทคโนกรีนเวลกรีนพี่ศักดิ์ฉีดยังไงครับวิธีฉีด
ก็ฉีด1 ซีซี อย่างละ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรครับ
ครับผม
พี่ศักดิ์ต้องใช้ถังใหญ่เนาะ
ติด ที่โคน
16 ลิตรครับ
ที่บอกลิตร
16 ลิตร
ครับก็ฉีดไปเรื่อยๆเลยคนนานมาตัดลูกก็ผีก็ฉีดไป
ครับ โอเคครับ
ครับ
ฉีดไปตัดไปก็แป๊บเดียว
แล้วตามนี้กี่ปีพี่ศักดิ์นี่ต้นสูงเนี่ย
เกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปี
ครับ
แล้วที่ผ่านมาผลผลิตเนี่ย พี่ศักดิ์ตัดรอบเดือนเนี่ยกี่ครั้งที่ผ่านมา
ก็15 วันหรือ20 วันครั้ง
ก่อนที่จะใช้คู่นี้เนาะเทคโนโลยีและไบโอกรีนนะครับ
ครับผม ครับแต่นี้ยังตัดอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีคนนานแต่เป็นนู้นเราตัดเอง
ไปนี่เหมือนเดิม อ๋อ เพิ่งใช้นะอ๋อที่พี่ศักดิ์หมายถึงก็มีอีกแปลงหนึ่งที่เก็บขายไปแล้วเดือนละ4
ตัดเอง ใช่
รอบนะฮะ
กล้องทางนี้หน่อยครับแล้ว
โอเค
อยากให้ดูความใหญ่
หลังจากที่ อ๋อปั๊มใหญ่นี่ปั๊มใหญ่
ใช่
ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทีแต่ใบขนาดนี้ลูกขนาดนี้
ครับ ครับ
ดีไหมครับ
ดีเลยนู่นน่ะแตกใหม่นู่นน่ะเห็นไหมลูกแตกใหม่
นั่นแหละนะ นั่นแหละนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสวยงาม
หลังจากที่ฉีดไปแล้วนี่ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับ
แปลงนี้ยังออกรอบใหม่
ออกรอบใหม่อยู่
ออกเราใหม่เนาะ
ออกคอใหม่นะ
ออกข้อใหม่อยู่
นี่ก็เห็นแล้วว่าผลออกมาแล้ว
ครับ ครับ
ชัดเจนแล้วโอเค
น่าสนใจมากไอ้ตัวเนี้ย
เร็วขึ้นกว่าเจ้าอื่น
นั่นนี่ โอ้นี่มันใช้ได้
เร็วกว่าเจ้าอื่นด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปชมที่ปาล์มอีกแปลงหนึ่งแปลงเล็ก
แปลง เล็ก
แปลงเล็กเลย
ที่บอกว่า 6 วันตัดทีหนึ่ง
ใช่
แทงทีหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีใครเชื่อครับ วันนี้เรามาถึงที่ ผมกับพี่เอก็ยังไม่เชื่อเลยครับ วันนี้มาถึงที่ครับ
ไม่เชื่อครับไปนะเราไม่เชื่อเราเลยมาดูถึงที่นะฮะ
เพราะว่าเขาบอกกัน ครับ จาก2ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า
ทางผ่านให้ดูแปลงใหญ่ก่อนว่า
ให้ดูแปลงใหญ่ก่อนนี่คือทางผ่าน
ใบเขียวขนาดนี้
โอเค
แสดงว่าต่อไปลูกมันก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
โอ้โหลูกต้องใหญ่ขึ้นแน่นอนครับเขียวขจีขนาดนี้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่แปลงเล็กนะครับที่
มันต้องใหญ่ขึ้น
6 วันเนี่ยแทงปาล์มทีหนึ่งนะครับไปดูว่ามันจริงไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สวนปาล์มเลยครับ
ครับ ตามไปดูที่แปลงเล็กครับกี่ไร่แปลงเล็กกี่ไร่
โอเคครับ
12 ไร่ครับ
12 ไร่ไปดูกันครับไปดูกันครับ
12 ไร่นะครับทั้งหมดมีร้
ไร่กว่า
อยกว่าไร่นะครับยังมีอีกอะไรมีอีกไหมมีอีกไหม
100 กว่าไร่
ผมว่ายังมีอีกนะโอเคเจอกันใหม่ใน
มีอีก โอเคไปเจอกันครับครับสวัสดีครับ
EP ต่อไปครับสวัสดีครับ